คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เกิดเหตุระทึกเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะเนื่องจากว่าแผ่นปูนขนาดใหญ่เกิดถล่มลงมานะคะภายในนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที 5 รายเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะต่างก็เร่งเข้าไปตรวจสอบค่ะ เกิดเหตุสุดระทึกในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะเมื่อแผ่นปูนคอนกรีตเกิดถล่มลงมาภายในโรงงานแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม 304 ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อช่วงสายของวันนี้โดยเพจของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรีได้แจ้งข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าเป็นพนักงานบริษัทรับเหมาที่เข้าไปดำเนินการเคลื่อนย้ายเชลฟ์วางของหรือว่าชั้นลอยที่เป็นแผ่นปูนขนาดใหญ่ซึ่งต้องใช้แม่แรงในการดำเนินการแล้วเกิดหล่นลงมาทับคนงานโดยพบสภาพขาตั้งโครงเหล็กจำนวน 16 ขาล้มระเนระนาดซึ่งมีคนงานทำงานอยู่ประมาณ 20 กว่าคนและได้รับรายงานล่าสุดนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 5 รายซึ่งประกอบด้วยนายจิรายุแซ่ตันนายยงยุทธดอกลาบนายธนพลพงพระเกตนายนิรันดร์โตสันเทียและนายเคลือบจงประโคนและตอนนี้ค่ะยังคงอยู่ระหว่างของการกู้สถานการณ์โดยใช้อุปกรณ์ตัดทางแผ่นปูนหนา 30-40 เซนติเมตรนำร่างคนงานออกมาล่าสุดนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอศรีมหาโพธิ์ปภ.จังหวัดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป